สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thung Varunchit Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น skin ของหมูเด้งนะครับหมูเด้งสวนสัตว์ไทยเขาเขียว and the mountain นี่เป็น skin ฟรีนะครับที่เพื่อนๆสามารถ login ได้ก็จะมีท่า warp ให้ด้วยแล้วก็ท่า Q สุดยอดจริงๆแล้วใครมันไม่กดเนี่ยสิบวิ เสร็จโจหมูเด้งเอาจริงตัวนี้รอดูหมูทุ่งคนนี้จะเล่นไวโอเลตให้ดูว่าแบบเฟี้ยวฟ้าวสักแค่ไหนกันเชียว โอ้โหมาเลยครับขอป่าหรือ carry ได้ไหมครับ off ไม่เป็นอ้าวไม่ทันแล้วครับผมกดมาแล้วไหนหมูเด้งวะ เฮ้ย มีน้องเอวาด้วยโอ้โหเป็นพวงกุญจุยพวงกุญแจ skin ปืนเป็นหมูเด้งเสื้อลายหมูเด้งที่ห้อยเป็นหมูเด้ง แค่นี้เหรอ ถุงเท้าหมูเด้งเออเฮ้ยเลยกูด skin ทำไมเหมือนไม่ค่อยมีออร่าเลยวะโหดู skin อืม เฮ้ยอ่ะถ้า warp ออกก็ได้ สวนสัตว์เขาเขียว นี่โคตรเฟี้ยวแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว จิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว และตัวหน้านี่ทักทายทักทายทักทาย เอาตังครับเอาตังครับกดดันอย่างหนักครับ โอ้โหโอ้โหมังกรมา มามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง นี่ครับได้จังหวะเผลอแล้วผมยิงเลย คนไทยไม่กลัวครับมาดิมาดิไม่กลัวไม่กลัวบอกเลยไม่กลัวตราบใดที่รันดอยังอยู่ตรงกลางดิกเตอร์กำลังขึ้นมา ถอยก่อนเพื่อนรัก ถอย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  ตั้งหลักก่อนไว้เพื่อน ป่าเหมือนจะจบบนนะ save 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 หมูเด้งระวังตัวไว้รันดอพยายามเจ็บอย่างมาก และทีมเราลาก buff ออกมา ลิกเตอร์มันยังอยู่ โหโหโห โอ้โหตีรอครับหน้าที่ carry เพื่อนเราไม่เอาเลยว่ะ เพื่อนเราไม่เอาทรงเลยเลยว่ะ โอ้โหเดือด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  ยังอยู่ อย่าขยับ ได้ first blood มาเป็นทาง ทางอะไรว่าใครคิวไม่รู้แต่นัวมากข้างล่างโผล่ต้องรอเอามังกรแล้วเพื่อนรัก มังกร กลับมาฟาร์มก่อน Hey you jungle Hey the fuck
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าให้หมูเด้งต้องโกรธนะ แม่งไม่มี skill effect อะไรเลย โอ้โห ไม่มีแรงยิงอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว ถอยก่อนรู้แล้วรู้แล้วถอยอยู่ นี่แน่เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชาย อ้าวอ้าวเจ็บเจ็บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหลอยโอ้โห แบทแมนโอ้โหได้หมดไหมจังหวะนี้ สวยได้มาหนึ่ง นัวจัดนัวจัดชิ้นแรกเราจะขึ้นเป็นคริสเซียนติเลยนะครับ ใจเย็นเพื่อนละ ใจเย็นเพื่อนละปิดลิกเตอร์อยู่เว้ย ฮ่าฮ่าสกิดน้อย อย่าวางระวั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 ง ระวังระวังลิกเตอร์มันแอบอยู่ถอยมา มันจะโดนงัดคู่แม่ โอเคได้มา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  นัวครับจังหวะนี้โดน executed ไป กด skill อะไรก็ไม่ออก อ่าเฮ้ยมัน trade ว่ะ โอ้โหยิงไปนะ อุ้ยตายไหม เฮ้ยมันดูดิ ตีไม่จุดมันห้อยพระอะไรอ่ะเรามีคนเลี้ยงหมูเด้ง หมูเด้งเป็นเด็กหมูเด้งไม่รู้เรื่อง รอเคลียร์กลางก่อนครับเราจะไปทำอย่างอื่นได้ เหมือนน่าจะโดนตีมังกรหรือเปล่าจังหวะนี้ มันมาเยอะ ใส่มันดิเพื่อนรออะไรอ่ะโอ้โหมันหักเยอะ โอ้โหมันหักสองเด้ง อ้าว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  ยิงเบาจัดเลยอ่ะ นี่ขนาดเงินโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษครับไม่ได้เล่นนาน เหมือนจะตึงนะเออโดนผลักอีกนะเนี่ย ระวังโดน มังกรผลักสองรอบ แบทแมนแอบทำไมไม่เดินหาให้เพื่อนเรา นี่ไงมันดักอยู่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ติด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 ดาน ติดดานลิกเตอร์ และหมูเด้งโฟกัส หมูเด้งโฟกัส ช่วยด้วยช่วยด้วย หมูเด้งยิงหมดหมูเด้งยิงหมดหมูเด้ง double kill Triple kill ชิ้นต่อไปผมขึ้นดาบแดงเลยแล้วคุณโชโชโชเอาหมดป่าครับเอ้ยเอาโอ้โหโอ้โห ผลักให้หน่อย ปึ๊บโอ้โหเกือบเกือบเกือบ
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า มันก็เท่านั้นแหละ
ใช่ ไวโอเลตพูดถูก มีปืนแต่ไม่มีความกล้าก็เท่านั้นแหละ มีปืนแต่ไม่มีความกล้าก็เท่านั้นแหละ เฮ้ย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 มาดิมาดิมาดิ มาดิโอฟโอฟ เอาเอาเอาอย่ามั่วนะ กระสุนสังหาร กระสุนสังหาร double kill ไปดิ อือหือ เอ้ยเฮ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 ้ย my friend ใจเย็นๆเอาถึงบาแหลกได้ไหม ได้ไหมได้ไหม แต่มังกรมันเกิดแล้วว่ะ มังกรเกิดแล้วว่ะลิเตอร์กระโดดเข้ามามั่วทรงแน่แล้วใครยอมแพ้เนี่ย อุ้ยไม่ถึง อืมเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกกลับไปเอามังกรกลับไปมังกรกลับไปมังกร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  กลับไปเอามังกรเอามังกร โอ้โหปล่อยฉันตีคนเดียว ได้ดาบแดงมา ดาบแดงแรงฤทธิ์ โหมวยเราโดนว่ะโอ้โหมวยเรายังรอดอีกเหรอไอตัวนี้เอาสุดแน่ โอ้ยไม่ตาย ขอขอขอสกิดหน่อยแดบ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 ยังไง ยังไงเพื่อน อ่าตะคริวกินขา อ่าเหน็บกิน อ่าเหน็บเหน็บ อ่า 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 นั่งท่าเดิมนานอ๋อ อ๋อเพื่อนเจ็บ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  มันสั่น โอ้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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนไปจบเลยเหรอ โอ้กำลังตีป้อมไป ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเอียงเลย โอ้โห จบไม่ได้ว่ะ โอเค ได้ก็เกิดมาพอดีถอยกันถอยกันถอยกันตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก อุ้ย ช่วยหมูเด้งด้วย เหน็บกินฟาร์มครับ ชิวๆเกมเนี่ยบอกแล้วหมูเด้งอยู่กับมือผมก็แบบชิวๆ โอ้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว เอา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  เชีย มือมือแก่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  มือแก่มือแก่ฟอเรนติโนจังหวะนี้แทงจ้วง โอเคนาฏศิลป์เกตสี่จังหวะนี้ลำเลมบงยินแทงยิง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 แทง โอ้โหโอ้โหช็อตนี้โอ้ย ได้ feel ได้คิวได้ซีนไป โอ้โห jungle เราไม่เอาอะไรแล้วอะเงินโหลเอ้ยแล้วใครยอมแพ้อีกเนี่ยเฮ้ย โอ้โหยอมแพ้สองคน อะไรวะ ตายไปเนี่ย เพื่อนไปไม่ทันน่ะ เพื่อนโอ้โหเพื่อนเรา โอ้โห ลันดอร์บอกจะรอดยังไงมาดักหน้าดักหลังดักท้ายดักตรูด เอาเจ็บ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  โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แครี่แนวนะเอ้าหักหนีหมดเลย โอ้โหเมื่อกี้สองตัวเรา หายวับไปกับตาผมเลือกที่จะขายรองเท้าแล้ว ใส่สุดครับบอกเลย Morning Star มาแล้ว มา แต่ขี้ ขี้ไม่เอาพุ่มหน้าเราพุ่มหน้าเราเพื่อนพุ่มหน้าเราสองตัวเพื่อน ได้มาหนึ่ง หัวเม็ดเดียวแตกลันดอเสียเกิด เราได้ครับ ไหวไหมเพื่อนเราไหวเราไหว เรามากับปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้ ตามฉันมา ตามหมูเด้งมา หมูเด้งเอาให้ บอกเลยว่าหมูเด้งเอาให้ เฮ้ยไอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์ใจเย็นน้องรัก ทำอะไรจ้า thung เสียเคียว ถอยมาก่อน แล้ว thung เลือดเต็ม ใจเย็น ใจเย็นมันโดดแน่ มันไล่ลิกเตอร์เอ้ย มาดิ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มึงเอ้ย ตายไปหนึ่งก็เกิดมา ก็เกิดมา เอามันหายไปไหนโอ้โหมวยเราได้เครดิตเต็มๆไปจบกันเลยดีกว่า อืม อือหือขี้ไม่ค่อยติดเลยนะ เพื่อนเราไปตรงนู้น โอ้โหเพื่อนเราสุดจ้านี่ดูท่าวาร์ปเราหมูเด้งครับหมูเด้ง หมูเด้ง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  ไม่กล้านี่ว่ะเพื่อนรักไม่กล้ากดยอมแพ้หรอยี่กดจังเลย เอา หมูเด้ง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  บอกแล้วว่าอย่าให้พี่ได้เล่นชัว ดูซิใครจะได้ เอ็ม วี พี มีคู่ชิงคือเรากับมวยอ่ะ ไง เอ็ม วี พี มันจะหายไปไหน ฆ่าไปสิบกว่าตัว ผมเท่ไหมครับเพื่อนๆ ไปกดใจให้เพื่อนๆสุดยอดเลยดูฆ่าไปสิบหกตัวตายไปสาม รอดจากสมรภูมิรบอย่างนี้ได้ยังไงกันนี่โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเออคือในอนาคตอ่ะผมอยากจะทำช่องเป็นช่องแบบช่องทำอาหาร และก็ช่องท่องเที่ยวอ่ะเพื่อนๆอยากดูไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันครับ เอ้ยอะไรวะสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับบ๊ายบาย